ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด กันแล้วนะครับ สภาพอากาศของวันนี้จะมีอะไรเรามาดูกันเลย ในวันนี้ก็จะมี สอง สภาพอากาศนะครับ ช่วงแรกก็จะเป็นหมอกทึบช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสอง ถึง สิบสามนาฬิกาสิบสอง ในช่วงต่อไปก็จะเป็นฝนตกธรรมดาช่วง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสาม ถึง ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสาม นะครับ เราเข้ามาดูในเขตจับกันเลย มาดูในเขตจับระดับต่ำกันก่อนเลยนะครับ สภาพอากาศฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้เลย ลงมาดูกันต่อในสภาพอากาศหมอกทึบนะครับผม ครับ โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ มาดูที่เขตจับระดับสูงกันเลย ฝนตกธรรมดาโปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่สภาพอากาศหมอกทึบเลยนะครับผม โปเกมอนก็จะมีตามที่เห็นนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับผม แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับในวันนี้ บ๊ายบาย